องซองอู แฟนหนุ่มแห่งชาติล็อกวันมาไทยประกาศจัดงานแฟนมีตติ้งครั้งยิ่งใหญ่ WELO ไทยเตรียมฟิน องซองอู แฟนหนุ่มแห่งชาติล็อกวันมาไทยประกาศจัดงานแฟนมีตติ้งครั้งยิ่งใหญ่ ONGSEONGWUFANMEETING in Bangkok วอร์มนิ้วให้พร้อมเตรียมกดบัตรพร้อมกันวันที่ 11 มกราคมนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งของขวัญและเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีของแฟนๆชาวไทยเมื่อ SOLEU Entertain SoU Entertain ผู้จัดมากประสบการณ์ได้ประกาศจัดงานแฟนมีตติ้งสุดยิ่งใหญ่ของ องซองอู ศิลปินและนักแสดงชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ที่เตรียมมาพบกับ WELO ชาวไทย ชื่อแฟนคลับ สุดใกล้ชิดในงาน ONGSEONGWUFANMEETING in Bangkok ในวันเสาร์ที่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 18 นาฬิกา ณ ไอเดียไลฟ์ บราโว BKK โดยครั้งนี้ องซองอูเตรียมเสิร์ฟความน่ารักและขนโชว์สุดพิเศษมาเต็มที่ให้สมกับที่ไม่ได้เจอแฟนๆชาวไทยมานาน องซองอู ถือเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีความสามารถครบทุกด้านของวงการบันเทิง ทางด้านการเป็นศิลปินเขาได้ฝากผลงานเพลงสุดเลื่องชื่อ ไม่ว่าจะเป็น Heart Sign We Belong Gravity และอื่นๆ ทางด้านการแสดงกับซีรีส์ชื่อดังอย่าง At 18 More Than Friends และล่าสุดกับผลงานกระหึ่มเอเชียอย่างซีรีส์เรื่อง สาวน้อยจอมพลังคังนัมซุน Strong Girl นัมซุน กับการรับบทเป็นคังฮีชิก ตำรวจหนุ่มที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อประชาชนที่แฟนๆต่างยกให้เป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของเขา ซึ่งเป็นผลงานก่อนที่เขาจะไปรับใช้ชาติ โดยตอนนี้เขาได้เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติ เป็นที่เรียบร้อย พร้อมทุ่มสุดตัวกับแฟนมีตติ้งทัวร์ซึ่งจะเริ่มต้นที่ประเทศเกาหลีเป็นที่แรกในเดือนมกราคม และต่อด้วยประเทศไทยในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ WELO ชาวไทยเตรียมวอร์มนิ้วกดบัตรให้พร้อม ในวันเสาร์ที่วันที่ 11 มกราคม 2568 เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ซื้อบัตรได้ที่ https://www.theconcert.com/concert/ong-song-wu-kamong-in-bangkok หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน The Concert เท่านั้น ราคาบัตรเศษ 6,900 ส่วน 4,500 เศษ 3,900 ส่วน 2,500 บาท ราคาไม่รวมค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าบัตรพลาสติก พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรโซน A จะได้รับ All High Touch ทุกที่นั่งสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรโซน B C และ D จะได้รับสิทธิ์ All High Buy ทุกที่นั่งอีกทั้งพร้อมลุ้นสิทธิ์เป็นผู้โชคดี เพียงซื้อบัตรภายในวันที่ 11 มกราคม วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 23:59 น.เท่านั้นร่วมเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนที่น่าจดจำและไม่มีวันลืมกับงาน ONGSEONGWUFANMEETING in Bangkok องซองอู เกาหลี องซองกุก ฮันจา ยงเชงยู เกิดวันที่ 25 สิงหาคม คศ 1995 เป็นนักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีใต้ภายใต้สังกัดแฟนเทจิโอและเป็นอดีตสมาชิกกลุ่มนักร้องชายสัญชาติเกาหลีใต้วอนนาวัน องซองอูเกิดที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้เป็นบุตรคนที่สองของครอบครัวมีพี่สาวหนึ่งคนนับถือศาสนาคริสต์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประถมศึกษาซังอินชอนมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นคูวอนตอนปลายโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายศิลปะการบันเทิงฮันลิมการแสดงและการเต้นอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยทงซออุนเอกการแสดง